สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่นี่ครับสวนบ้านพีพัทยา เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็ วันจันทร์นั้นนะครับ สวัสดีวันจันทร์ด้วยนะครับ <laughs> กล่าวสติกเกอร์ทักทายสวัสดีสวัสดีไงไงจันทร์ประมาณนั้นนะครับภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาอังกฤษภาษาเขมร สวัสดีไงไงจันทร์เนี่ยแบบนี้ประมาณนี้สวัสดีวันจันทร์นะครับนะนะ นะครับ ก็ กว่าจะได้มาคุยกับคุณผู้ชมก็ต้องทำภารกิจนะครับ ในสวนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ กวาดใบไม้ใบหญ้านะกวาดใบไม้ที่ร่วงหล่นมา ให้สะอาดต้องกวาดทุกวันนะครับไม่งั้นจะเยอะ เนาะ กวาดใบไม้แล้วก็รดน้ำต้นไม้ที่ต้นที่ผมปลูกเอาไว้นะครับคือต้นอ่าคัตเตอร์นะครับ ปลูกไว้ร้อยกว่าต้นนะครับตอนนี้ก็กำลัง เจริญสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวสักพักใหญ่ๆ เนาะสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปก่อนเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดู ให้มันสวยๆก่อนนะครับ ก็ เช้านี้ก็ไม่ได้ห่อข้าวมากินนะครับกะว่าจะกลับไปกินข้าวบ้านเนาะ กะว่าจะกินข้าวบ้านนะครับคลิปนี้ผมจะทำลงในช่อง PPN นะครับ พอดีมีกระแสมาแรงว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ของพีพัทยา ของช่อง PPN Channel ทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปที่กำลังมาแรงผมในช่องนี้ก็คือคลิปวิธีทำวิธีล้างห้องเครื่องรถยนต์นะครับซึ่ง ผมก็ถ่ายไว้เป็นหลายปีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ถ่ายไว้หลายปีมากๆนะครับ บางท่านคือคลิปเพิ่งมาโดนคลิปเพิ่งมาบูมขึ้นมาโทรมาหาผมทุกวันนะครับ คิดว่าผมเป็นคนทำล้างเครื่องนะต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมเป็นคนถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็รถนั้นก็เป็นรถของผมเอง คือผมกับกบเนี่ยเป็นเพื่อนกันเนาะ อู่กบคลินิกยนต์นะเมื่อก่อนเขาเป็นอู่กบนะครับมี อุปกรณ์ครบนะครับครบเลยทีนี้กบก็ ผมก็ไปล้างเครื่องยนต์นะครับ วิธีการล้างของแต่ละช่างก็แล้วแต่ไม่เหมือนกันนะครับแต่วิธีล้างของช่างกบก็คือผมดูแล้วก็โอเค นะครับ มีกระทู้ขึ้นมาเยอะมากมายนะครับ ผมก็ตอบไปบ้างไม่ตอบไปบ้างก็ต้องขออภัย ไอ้ที่ตอบไปก็มีกระทู้ว่าล้างทำไมเครื่องพังสายพังอะไรเงี้ยนะครับก็เท่าที่ผมล้างมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องเครื่องพังนะครับ แล้วก็ระบบไฟก็ยังดีไม่รวนนะครับก็ต้องบอกกล่าวกันเนาะ ก็เมื่อเช้าก็เพิ่งได้คุยจาก เอฟ ซี ของผมอยู่บ้านอยู่ที่อยู่บ้านบึงนะฮะที่ไปอยู่นครปฐมนะครับจำชื่อพี่ไม่ได้ต้องขออภัยนะครับ บอกว่าผมจะล้างเองอะไรนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมก็ได้สอบถามไปว่าพี่มีอุปกรณ์การล้างไหมในที่นี้ก็คือปั๊มลมเอ่ยอะไรเอ่ยก็บอกมีครบอ่า พอมีครบก็ สอบถามในเรื่องของน้ำยาล้างเครื่องเป็นยังไงยี่ห้ออะไร ก็ผมก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ขาย ตัวน้ำยาล้างเนาะก็ดูจากคลิปแล้วก็ดู มันมีชื่ออยู่นะครับก็ผมก็ไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยนะครับก็เอาตัวนั้นแหละหรือไปบอกที่ร้านขายอะไหล่ยนต์นะครับไอ้พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกมีแน่นอนครับบอกเขาว่าน้ำยาล้างห้องเครื่อง เขาก็จะเอามาให้ท่านเป็นแกลลอนหรือจะเป็นขนาดกี่ลิตรก็ลองดูนะครับ แล้วก็วิธีการล้างก็อย่างเพื่อนผมนะครับช่างกบเนี่ยนะครับเขาก็จะผสมกับโซล่า เพื่อให้คราบน้ำมันที่มันติดเกาะติดให้มันออก นะครับ บางท่านก็ถามว่าไอ้คราบน้ำมันคุณผสมโซล่าเข้าไปโซล่ากับดีเซลเดียวกันนะครับ ผสมโซล่าเข้าไปเนี่ย เออมันอะไรอะ ทำให้สายบวมไหมทำให้ลูกยางบวมไหมทำให้อู้ปัญหามันสอบถามมาเยอะมากนะครับ ซึ่งผมในฐานะที่ผมเป็นคนถ่ายคลิปแต่ผมไม่ได้เป็นช่างผมก็จะโทรถามเพื่อนผมทุกครั้งแหละเอ้ยกบเป็นไง เขา ถามมาอย่างนี้นะ ผมก็จะตอบให้นะครับว่าการล้างโดยใช้โซล่าหรือดีเซลผสมกับน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับเป็นสูตรเฉพาะของช่างคนไหนคนนั้นนะครับตามเต็นท์รถเขาก็ใช้กันแบบนี้นะครับ ฉีดพ่นนะครับกบเขาจะใช้ตัวปั๊มลมแล้วก็ฉีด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 ทิ้งไว้สักพักก็คือสักพักไม่นานนะครับประมาณไม่ถึงห้านาทีถ้าดูจากคลิปนะครับแล้วก็จะใช้แปรงที่เราเลิกใช้ขัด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 นะ ถ้าไม่ออกก็ต้องใช้เหล็กขุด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 ไอ้นี่คือภายนอกของห้องเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับมันไม่ได้อยู่ข้างในเนาะ ส่วนสายไฟไอ้ที่เป็นกล่องฟิวส์นะครับกล่องฟิวส์ ก็เราก็อย่าไปยุ่งกับมันพยายามจะไปฉีดมันแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าระบบสายไฟของรถท่านมีรั่วไอ้ตรงนั้นนะคือต้องระวังนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ของรถแต่ละท่านเนาะ มีโทรมาหาผมเยอะมาก ถามว่าทำไมผมไม่เอาเบอร์ของเพื่อนผมช่างกบลงเข้าไปผมก็สงสารเพื่อนผมเขาเขาเป็นไม่มีลูกมือช่างคนเดียวนะกบเขาทำงานคนเดียว ผมขออนุญาตช่างแล้วแต่ว่าช่างบอกเฮ้ยอย่าเอาลงเลยคุณตอบให้ผมเป็นคนตอบกระทู้ไปเนาะก็ต้องขออภัยด้วย ที่ไม่ได้เอาเบอร์ช่างกบลง ก็ก็โทรมาหาผมเยอะนะครับช่วงนี้คลิปขึ้นมาที่ ดูล่าสุดน่าจะล้านล้านสามล้านสี่ได้แล้วมั้งฮะโอ้ขึ้นดีมากๆเลยนะครับ โดนโดนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาล้างที่อู่กบคลินิกตอนนี้เมื่อก่อนอู่กบเพื่อนผมเขายกเลิกทำอู่แล้วนะเขาเหนื่อยนะครับไม่มี ลูกน้องช่วย ก็อบกบก็เลย เปลี่ยนจากสภาพอู่ให้เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องพักว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็กบว่าโอ้โหโควิดอย่างนี้ไม่มีรายได้ กบหันมาทำแล้วนะครับ หมายถึงว่า เล็กๆน้อยๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอ่ยทำช่วงล่างเอ่ยแต่ต้องนัดนะครับ เพราะกบทำคนเดียวนะครับ ส่วนจะมาล้างห้องเครื่องโดยวิธีของกบ ก็ต้องโทรนัดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ของช่างกบไว้โอ้ไม่ทิ้งดีกว่าครับ ขออนุญาตเลยเพราะกบเขาจะไม่รับสาย ก็โทรมาหาผมแล้วกันเนาะประมาณนั้นนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่รอบ เมืองพัทยาก็ยินดีนะครับ กบก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะ ส่วนอัตราค่าล้างนะครับ ถามมาเยอะเลยนะครับ ถามมาเยอะเลย อัตราค่าล้าง เอ่อตอนที่ผมไปล้างนะวันนั้นผมทำหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำนู่นทำนี่ทำเบรกด้วยมั้งแต่จำไม่ได้ผิดนะ แล้วก็ผมก็เลยให้กบล้างห้องเครื่องให้นะครับ กบเขาบอกว่าช่างกบเขาบอกว่า อยู่ที่สภาพของ เครื่องยนต์นั้นๆนะครับเลอะมากเลอะน้อยเนาะ ยังไงเรื่องราคาก็ไปคุยกับช่างกบเอาเนาะครับ เพราะผมก็ไม่ได้ว่า ต้องมาแข่งหัวคิวผ่านผมไม่ใช่ผมช่วยให้เพื่อน มีรายได้มีงานเข้านะครับแต่ตอนนี้กบว่าสงสัยจะรับไม่ไหวต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับ เนี่ยผมก็จะต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องอีกแล้วนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับตอบข้อซักถามของ เอฟ ซี ของช่อง P พัทยาเอ้ยโทษทีครับของช่อง PPN Channel นะครับ เนาะ ผมเป็นคนพูดเร็วครับเดี๋ยวต้องไป stop ให้มันลงมาอีกสักเก้าสิบนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลดมาเหลือเก้าสิบเนาะน่าจะช้านิดนึง อันนี้ไม่ได้ มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับ เป็นขวดมันสวยครับเติมน้ำดื่ม <laughs> แล้วก็เอาไว้ใช้นะเห็นมันสวยดีนะครับ ก็มาเรื่องที่สองนะครับก็ พักนี้ก็ร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เริ่มปวดที่ เขาเรียกว่ากกหูด้านนี้ด้านเดียวนะครับต้องระวังนะครับอันนี้ผมมาแชร์เรื่อง อสุขภาพแล้วกันนะครับ หลังจากขอบคุณ เอฟ ซี พี พี เอ็น นะครับที่ดู วิธีล้างห้องเครื่องมานะครับ ก็นิดหนึ่งนะครับแชร์กันเนาะ ก็ ผมเท่าที่ผมจับใจความได้เนี่ยผม เมื่อก่อนอยู่ทำงานประจำยี่สิบหกปีเนี่ยเป็นมนุษย์ ทำงานอยู่หน้าคอมเป็นออฟฟิศซินโดรมบ่อยมากปวดตรงไทยทอยตรงนี้นะครับปวดตรงกกหู ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่นะครับ แต่ผมตอนนี้ผมลาออกจากงานประจำแล้วมาทำสวนมาทำอย่างนี้แล้วนะครับ มีสุขภาพมีปัญหาด้านสุขภาพก็เลยต้องออกนะครับแล้วก็ ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วเริ่มปวด นะครับเราต้องสังเกตตัวเราเองนะครับคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าที่ผมเป็นอ่ะอาจจะผม ไม่ได้ออกกำลังกายหนึ่งแล้วครับแล้วก็สองก็ สองนี่ก็คิดว่าที่ผม ฉีดรดน้ำต้นไม้นะครับ หรือไม่ก็จับจอบจับเสียมเป็นเวลานานๆไม่ได้พักมันจะชามือนะครับถ้าคุณผู้ชมเป็นอย่างผมนะครับต้อง ต้องชะลอลงบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างในการจับกล้องถ่ายถ่าย YouTube เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับถ้าจับลักษณะเนี้ยครับเป็นแน่นอนนะครับ พอจับเสร็จสักเกินสักสิบนาทีมันจะเริ่มชามือนะครับเพราะฉะนั้น พยายามหาเนี่ยตอนนี้ผมใช้ขาตั้งกล้องนะครับ อย่าอย่าใช้ยูทูบเบอร์มือใหม่ๆต้องระวังนะครับหรือหาที่จับอย่างนี้ก็ได้โอเคนะครับ ผมลืมตัวอีกแล้วคือผมพักพักหลังเนี่ยแบบนี้ละเริ่มปวดนะครับ เริ่มปวดนะครับตอนนี้ปวดกกหูพยายามกินยาระงับอยู่เนาะ ก็ยูทูบเบอร์ต้องพึงระวังนะครับ แล้วก็ที่ผมจับสายยางฉีดน้ำนะครับฉีดพักๆแล้วมันจะเริ่มชา นี่ฮะนี่ก็ต้องอาจจะมีสาเหตุนะครับผมผมกำลังจับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะ ก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับทำเนรมิต สวนในฝันตรงนี้ให้กับลูกกับหลานผมนะ เผื่อแก่ตัวไปมันก็จะเป็นที่เลี้ยงตัวผมเองนะครับผมยังตั้งชื่อที่นี่ว่าสวนบ้านพีพัทยาเนาะ บ้านยังไม่มีนะครับในสวนนี้ <laughs> นะครับมีสวนก่อนแล้วค่อยมีบ้านละกันให้มันมีความร่มเย็นก่อนนะครับ ก็บ้านมาทีหลังก็อยู่ที่ปัจจัยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่า สุขภาพเรา มาอันดับหนึ่งนะครับนะ อืมแล้วก็ตอนนี้ก็ฝากขายของนิดนึงนะครับ ใครที่ดูใครที่อยู่แถวบ่อวินนะครับบ่อวินเนาะ อยู่แถวปลวกแดงนะครับผมมีฝากขายบ้านนะครับบ้านผมเองนะครับเป็นชื่อของคุณภรรยากับลูกชาย ซึ่งตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้โควิดอย่างนี้นะครับอยากขายอยากอะไรที่เป็น ภาระ ไม่อยากรับภาระแล้วนะครับ ผมขายไม่แพงนะครับ อ่า เอ ซี โครงการ เอ ซี Village สอง ใกล้กับห้าง ซี เค นะครับ เนื้อที่บ้านทาวน์โฮมสองชั้นอันทาวน์โฮมบ้านมุมด้วยนะครับเนื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง ตารางวา สองห้องนอนสองห้องน้ำ ครัวบิวเรียบร้อยหน้าบ้านทำโรงจอดรถเรียบร้อย บิวบ้านดีมากๆนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผม ผมแปะลิงก์ก็ไม่เป็นเนาะเดี๋ยวเข้าไป search ดูได้นะครับหรือโทรมาหาผมโดยตรงนะครับเจ้าของขายเองนะครับหลังนี้ขายด่วนเลยนะครับ ผมตั้งไว้ที่ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น โอนคนละครึ่งนะครับราคาประเมินประเมินได้เกินสองล้านแน่นอนเพราะผมอยู่แบงก์มาก่อนผมจะรู้นะอันนี้คือบ้านนะครับ แล้วก็ฝากอีกอันนึงอีกซับอีกอันหนึ่งก็คือคอนโดนะครับ คอนโดที่ว่านี่ก็อยู่บ่อวินเหมือนกันนะครับอยู่ตรงปั๊มเชล ลงไปอีกประมาณสักไม่ถึงกิโลนะครับ ชื่อ คอนโดว่า Royal Hill นะครับ Royal Hill นะ Royal Hill นะครับคอนโดนี้มีแปดชั้นมีมีลิฟต์ เรียบร้อยนะครับมีสระว่ายน้ำ ผม คอนโดผมจะอยู่ที่ตึกดีนะครับตึกดีนะครับชั้นสี่นะครับ ชั้นสี่นะครับติดดิฟเลยใกล้ดิฟเลยทำเลดีมากนะครับ อันนี้นี่เอ่อมีห้องนอนแยกต่างหาก ห้องห้องน้ำต่างหาก มีห้องรับแขกด้วยสองแอร์นะครับ มีแอร์สองแอร์นะครับ อ่ามีเฟอร์นิเจอร์พร้อมก็คือมีเอ่อม่านแล้วติดม่าน มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีเตียง ถ้าจำไม่ผิดก็เตียงห้า ห้าฟุตหรือหกฟุตประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็ขายด่วนเลยนะครับ ขายด่วนนะครับ ทักมาเลยนะครับ ใครที่อยู่บ่อวินดูคลิปนี้ หรืออยากจะได้คอนโดไว้เป็นของตัวเองดีกว่าไปเช่าอยู่นะครับ ผมขายเลยนะครับ คอนโดหลังนี้อยากขายด่วนมากๆนะครับ ขายในราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะ โทรมาได้นะครับ คอนโดนี้กู้ได้ล้านห้านะครับ เข้าแบงค์ได้ล้านห้านะครับ ลองดูนะครับ เพราะประเมินบล็อกนะครับ ก็ฝากขายของนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี PPN Channel ทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากอีกนิดนึง ก่อนจากนะครับ เมื่อเช้าสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร โอ้โห คุณผู้ชมครับ ดีมากๆเลยนะครับ ลองมาหาดูนะครับ อะไรที่ทำอะไรให้เราเป็นทุกข์ เราลองมานั่ง กรรมฐานนั่งนะ เมื่อเช้าผมทำ รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีนะครับ เปิดทุกวันนี้ง่ายๆนะครับ เปิดจากมือถือท่าน ได้เลยนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวกเวลาไหน ตื่นเช้ามาสวดมนต์ทุกเช้า ทำให้จิตใจเราผ่องแผ้ว สงบ โอ้ยมีความสุขนะครับ เนาะ ก็อาจจะพูดเร็วนิดหนึ่งต้องขออภัยเนาะ ก็ยังไงก่อนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ กดติดตามนะครับ ช่อง พี พี เอ็น นี่ตอนนี้คนติดตามอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะ อ่าช่วยกันกระตุ้นให้ผมถึงแสน Subscribe ไวๆครับ ผมจะได้โล่ <laughs> นะครับ ช่องนี้นะครับ ผม ยังไม่มีอะไรเป็นเป็นแบบเป็น เรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่แน่นอน <laughs> ยื้อพูดภาษาอังกฤษด้วย นะครับ เป็นจุด เด่นของช่องนะครับ ผมก็ทำจับฉ่ายไปเรื่อยๆนะครับ สไตล์ของผมเนาะ ก็ สลับสับเปลี่ยนกับช่องใหญ่ของผมก็คือช่อง P พัทยา Channel นะครับ ไงก็ฝากสองช่องนี้ด้วยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวยังไงติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรดีๆผมจะมาถ่ายอีกมาลงเอามาลงอีกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ รับฟัง รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ